สวัสดีค่ะ น้องเตือนใจวรรณาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นาบุญเกิดวรรณากุ๊กอีกคนหนึ่ง มาเด้อค่ะมากินข้าว
กำลังงงอยู่
กิน
ว่าสิกินอันใดดีวะดิ
น้ำจิ้มสามรสค่ะปลาช่อน
เรียกอาหาร
ปลาช่อน
อร่อยอร่อยค่ะมาเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
สี
FC ก็ได้
กินน้ำกัน
แซ่บหลายน้ำจิ้ม
อร่อยอร่อยค่ะ
มาทานด้วยกันนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ
น้ำจิ้มก็อร่อยอร่อยค่ะ
โอเคค่ะนี่ค่ะพี่น้อง
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เอาลงแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วค่ะ ดูน้องเตือนใจกิน เป็นไงลูก
อร่อย
โอ้โห
เอ๊ะ
สุดยอดเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากัน
กินบ่ทันยังว่าอร่อยอร่อย
กุมพันก็มีความสุขค่ะที่เห็นสมาชิกกินข้าวอร่อยอาหารอร่อยรสชาติดีหน้าตาดี ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะพัชรินนั่งลงเลยลูกอันนี้แม่นยังก็
ก้อยกุ้งครับ
ก้อยกุ้งอ่ะ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งกุ้งเต้นฝีมือน้าแดงคือเก่านั่นละเจ้าเก่าอันนี้ก็ต้มยำปลาดอกแซ่บแซ่บเนี่ยต้มยำปลาช่อน
เนี่ย
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะมาค่ะคุณฤทธิ์ค่ะมาวงนี้เลยค่ะ คุณฤทธิ์มาตรงนี้ นั่งเลยจ้า ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำเร็จตุลากันครับสามีคูมพันธ์ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผู้ช่วยกุ๊กมือหนึ่งเลยค่ะเป็นทุกอย่างช่วยทุกอย่าง เอ้าทางโน้นอ่ะสวัสดีครับ อาเซียนอาปูลุงทวัฒน์ ครับมาป้าจอยมา ป้าจอยมานั่งตรงนี้ค่ะป้าจอยมานั่งข้างๆน้องเตือนใจค่ะนี่ค่ะครอบครัวคูมพันธ์กินข้าวแบบมีความสุขค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน มีกุ้งเต้น มีกุ้งเต้นมี ปลา ช่อนสมุนไพรน้ำจิ้มสามรสค่ะพี่น้อง แต่ครูเสียคำพันธ์เสียดายอยู่ไม่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่วันนี้ค่ะตัวใหญ่หมดก็เลยได้ตัวเล็กมาค่ะ เดี๋ยวจะหาตัวใหญ่ๆมาทำให้ทานใหม่นะคะ ตัวใหญ่ๆทอดแซ่บๆค่ะพี่น้องน้ำจิ้มอร่อยป้าจ้อยคะสวัสดีค่ะพี่สาวคุมพันธ์ค่ะป้าทองจันทร์เพลงชัยภูมิ มาเด้อค่ะพี่น้องมามามากินน้ำกันแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บนัว นี่ค่ะ ครอบครัวโคมพันธ์กินข้าวนะคะกินข้าวตอนเย็นค่ะนี่ค่ะ แต่ว่าป้าดอกล่ามลุงสุภาพครูภาวินีครู วิโรจน์ยังไม่มาค่ะ ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งยังมาไม่ถึง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงแบบบ้านๆเขาค่ะพี่น้องนี่ค่ะต้นบ่มีติ โอ้ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ